ดูพรหมลิขิตไปแล้วนะครับวันพฤหัสและวันศุกร์ก็ห้ามพลาดต้องเปิดช่อง 3 ต่อเนื่องไปยาวๆนะครับเพราะว่าเรากำลังจะมีละครใหม่ที่จะออกอากาศคืนนี้เป็นตอนแรกนะครับกับกลเกมรักต้อนรับ4นักแสดงนำน้องอูน้องมิ้นน้องดานิสและน้องไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดูตัวอย่างแล้วคือแค่ไม่กี่นาทีนะ
อืม
โอ้โหมันเข้มข้นมากเลยอ่ะ
เข้มข้นมาก
นะเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างตื่นเต้นไหมแบบละครจะลงจอแล้ว
ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าพวกเราเต็มที่กันมากๆจริงๆกับเรื่องนี้รวมถึงพี่หนุ่ยที่มากำกับให้กับช่อง
ครับ
3 เรื่องแรกด้วยครับ
ครับนะจริงๆพี่แหวนเราอะคุณหน้าคุณตาน้องคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วแก๊งนี้เขาเป็นแบบว่าดาวรุ่งพุ่งแรงของทางช่อง3นะนี่นะ
นี่เป็นแบบรวมดาวรุ่งเลย
รวมดาวรุ่ง3ท่านนี้อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาผ่านผลงานกันมาบ้างแล้วนะครับส่วนน้องอู๋เอง อันนี้คือเรื่องแรกที่แบบเราเป็นพระเอกเต็มตัวเลยฮะ
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเลยครับ
โอ้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็รู้สึก ดีที่
ครับ
รู้สึกขอบคุณที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยครับ
นะพูดถึงกลเกมรัก แต่ละคนรับบทเป็นอะไร character เป็นไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็อูรับบทเป็นอนนท์ครับอนนท์ก็
ครับ
character ของอนนท์ก็จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่ค่อยพูด แล้วก็เป็นคนที่รักพ่อมากๆเพราะว่าเขาโตมากับพ่อแค่สองคนแต่ว่า
ครับ
คือด้วยความที่พ่อเขาเนี่ยเป็นคน strict มากๆเขาต้องทำตามคำสั่งของพ่อทุกอย่างแล้วพ่อคาดหวังให้เขาเป็นที่หนึ่งของตระกูลซึ่งทำให้อนนท์เนี่ยต้องไปแข่งกับพีมซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับแล้วก็รับบทโดยพี่ไอครับ
โอ้ดังนั้นตัวละครนี้น่ากดดันเนาะพี่เนาะ
เนาะฟังดูก็เครียดแทนแล้วเนี่ย
จริงจริงท่านอื่นล่ะฮะท่านอื่นล่ะฮะบทบาทยังไงบ้าง
ค่ะมิ้นค่ะรับบทเป็นอันดาค่ะ ก็เป็นเด็กกำพร้าที่โตมากับลิสา ซึ่งจะได้ลิสาเป็นเพื่อนรัก แล้วก็เป็นคนที่ทำให้อันดาผ่านปมในชีวิตมาได้ค่ะ
ครับน้องเดนิสครับ
ค่ะก็รับบทเป็นลลิสานะคะ เราสองคนก็โตมาด้วยกันในมูลนิธิค่ะ แต่ว่า จากความรักที่มันมีเยอะมากๆ จนวันหนึ่งมันกลายเปลี่ยนเป็นความเกลียด เพราะว่าเราได้ไปรู้ความจริงของเขาอะค่ะ ว่าเขาเป็นลูกเศรษฐี แต่ด้วยลิสาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงที่จะไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในชีวิตค่ะ เขาก็เลยทำทุกอย่างแล้วก็เลยเกิดเกมของการแทนที่ขึ้น
โอ้โห
เข้ม แล้วค่ะ
ครับของไอซ์ก็รับบทตัวของพีมครับพีมก็จะเป็นหนุ่มยูทูบเบอร์ครับโดยพ่อของเขาเนี่ยเป็นประธานของบริษัท แต่ว่าพีมไม่อยาก ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจเลย พีมเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อัธยาศัยดีมากๆอยู่แล้ว แต่ด้วยเกมเนี่ยพีมไม่อยากเข้าไปอยู่ในเกมเลย แต่ด้วยสถานการณ์มันพาไปเลยทำให้พีมต้องเข้าไปอยู่ในเกมตลอด ครับ
ฟังมาเนี่ยนะดิฉันกำลังพยายามปะติดปะต่อเรื่อง ให้น้องไอซ์พูดคร่าวๆเลยละกันว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะเกริ่นนิดนึง
อ่ะเกริ่นๆนะครับ ก็เรื่องของกลเกมรักเนี่ยจะเกี่ยวกับการ
ให้ฉันไปฉากตบตีฉันไม่ไหวนะ <laughs> มาเล่นเป็นแม่นั่งนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องอู๋เมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปว่านี่ก็เป็นผลงานละครเรื่องแรกแล้วก็คือมาเป็นพระเอกเต็มตัวเลยเห็นบอกว่าทำการบ้านหนักมากอ่านบทแล้วอ่านบทอีกจริงเหรอคะเครียดมากไหม
โห ทำหนักมากเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วเราก็อยากทำให้มันดีอยากทำให้ทุกๆคนเห็นว่าเราทำได้เราก็มีเรียนการแสดงแล้วก็ได้โชคดีที่ได้พี่หนุ่ยช่วยด้วยครับเรา ก่อนที่เราจะถ่ายทำจริงเนี่ยเราก็มีเวิร์กช็อปกันด้วยครับก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้คือช่วยเราได้
ครับ
แล้วก็ระหว่างการถ่ายทำพี่หนุ่ยเขาก็จะมีด้วยความที่พี่หนุ่ยเป็นคนละเอียดมากกับทุกๆซีน
อืม
ถ้าซีนไหนไม่ผ่านมาตรฐานเขาเนี่ยเขาไม่ปล่อยไปเลย ก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จาก
ฮะ
พี่หนุ่ยเรียนรู้จากการถ่ายทำทุกๆคิวเลยครับ
อืม ฮะ
อืม
เนาะจริงๆนะพูดถึงพี่หนุ่ยแล้วพี่หนุ่ยเขาค่อนข้างแบบจริงจังมากนะกับ
ละเอียดเนาะ
ใช่ครับ
การทำงานแล้วละเอียดมากแล้วมุมภาพแค่ตัวอย่างไม่เท่าไหร่อ่ะคือมันสวยมากจริงๆแล้ว acting ของนักแสดงอันนี้เชื่อว่า
อืม
ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามละครเรื่องกลเกมรักด้วยค่ะ ที่ จะครบรสในทุกๆแบบเลยค่ะ ทั้งมีบู๊แอคชั่นแล้วก็เรื่องอารมณ์เนี่ย นักแสดงก็คือศาสตร์กันแบบเต็มที่เลยค่ะ ทุกตัวละครมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็อยากให้มาติดตามผลงานของพี่หนุ่ยที่ร่วมกับทางช่อง 3ด้วยค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง4นักแสดงไอซ์เดนิสมิ้นอู๋มากๆเลยนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ติดตามกันนะคะกลเกมรักนะคะทุกวันพฤหัสนะคะและวันศุกร์เวลา 20:30 น.นะคะดูทางช่อง 3 กด 33 และดูทางมือถือกด3 plus ค่ะแล้วช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณซีฉัตรปวีรออยู่ค่ะกับแคมเปญที่น่าสนใจมากเลยนะคะนั่นก็คือโครงการปั้นเด็กรุ่นใหม่สร้างหนังสั้นผ่านทาง iPhone เดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกสักครู่เดียวค่ะ